อ้าวว่าไงหาอะไร
แว่นตา
แว่นตา เอาไว้ที่ไหนล่ะ เมื่อกี้ไปที่ไหนมา
ไม่รู้เมื่อกี้ไปเชียงแสนมาแล้วก็แว่นตา แสบตาจะใส่แว่นตาหาแว่นตาไม่เจออยู่ไหนอ่ะ
เอาเหรอหาไม่เจอโอ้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 
ไม่ใช่
แล้วอะไรอยู่บนหัวล่ะ
อ๋อ อ๋อ อันนี้ไงแม่น้ำโขง
นี่เรือแม่น้ำโขงมองจากอันนี้ไป เห็นไปถึงนู่นเลย สวัสดีค่ะ
เอารีวิวหน่อยค่ะ
โอ้เรือสวย
อันนี้คือจะเป็นร้านอาหารติดกับแม่น้ำโขง
มานั่งผู้ใหญ่มานั่งตรงนี้
ได้ค่ะ
ตรงนี้ ตอนนี้ถึงใกล้จะถึงสะพานมิตรภาพแล้วเราจอดรถเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปดูมีอะไรมั่งดูเหมือนไม่มีคนเลย
ใช่
เห็นแต่สวรรค์
เนี่ยสะพาน
เอาแค่เนี้ย
เออ
สะพานมิตรภาพไทยลาว <laughs> หัวเราะให้ดังๆไปเลย มีเรือข้ามฟากด้วย นี่เขามีเป็นภาษาไหม
ตักบาตรริมโขง ตอนนี้เราก็มาถึงแม่น้ำโขง ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำโขงแล้วฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งลาว ตอนนี้เราอยู่ฝั่งไทย
อันนี้ฝั่งไทยนะ แล้วนั่นนี่คือฝั่งลาว น่าจะมี เรือข้ามฟากก็มีนี่ นู่นตรงนั้นน่าจะเป็นท่าเรือฝั่งลาว ก็แต่อะไรที่เปาะชวที่ต่อก็จะเกาะยินสะเลย
สันเนี่ย แต่ที่ขับปุ๊บเว รถอะไปได้อะเนี่ยขับแล้วก็ลงไป
อ๋อ
แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนชายหาด
โอ้
กล้ากะเลยขับรถแล้วก็ลงมาแล้วก็ ลงน้ำ
ลงน้ำแล้วก็ไปไหน
แล้วก็ข้ามไปฝั่งโน้น
อ้าวรถลอยน้ำเหรอ
ใช่
<laughs> You right.
เขามีงานอะไร วันทู
อำเภอเชียงแสน ไปนี่ก็ฝั่งลาว ไม่ถึงสามเหลี่ยมทองคำเลย โอ้ตรงนู้นเขาน่าจะข้ามฝั่งได้
ใช่ขี่เรือไง วีฮอลลู ไปขี่เรืออู้เป่ากะแล้วกูของเราเนี่ย ไป ไปแล้วก็กลับมาอย่างเงี้ยแค่ไปนั่งเรือ ไม่ใช่ไป
กลัวน้ำเชี่ยว
อยู่ นะกะไอ้กะกะกูก็อากลัวไม่กล้าขี่
ไม่กล้าเหลี่ยมทองคำนู่น ใกล้จะถึงแล้ว
มันจะเป็นเรือ ท่าเรือ
ตอนนี้เราอยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำนะคะ สามเหลี่ยมทองคำ Golden Tiger ไปก็ประมาณนี้ ฝั่งนู้นเป็นลาว ฝั่งนู้นเป็นลาว แล้ว นี่คือเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำ แม่น้ำโขง ดินแดนพม่า แล้วก็อันนี้คือแม่น้ำสาย อันนี้คือแม่น้ำแม่สาย ดูเรือมันมา
นักท่องเที่ยวนะ
จอดอย่างนี้เหรอ
คือเหมือนสไลด์ไปอ่ะนะ
จะนั่งเรือไหม
กลัว อ้าวมันไม่กลัวเหรอ นี่อันนี้ออกก็ออกไปคันนึง
ไม่น่าจะแพงกว่าเนาะ
อยากนั่งเรือไหม อยากนั่งเรือไหม
ไม่อยากนั่ง กลัวว่ะ
นี่อันนี้ก็อีกคันหนึ่งกำลัง อันนี้เป็นไทย ของไทย
พี่อยู่
ใช่ ไม่สบาย อ๋ออันนี้เป็นลาวเนี่ยเห็นไหมอันนี้เรือคันเนี้ยเป็นของลาวดูธงสิอันเนี้ยธงประเทศลาว
อ๋ออันนู้นเรือลำโน้นเป็นไทยอันนี้
อันนั้นไทย อันนี้เขาจะกลับลาวเนี่ยไม่มีคนนั่ง เขาจะกลับลาว เหมือนแบบน้ำแรงมากเลยอ่ะน่ากลัวดูดิ ดูดิดูดิ